ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่พักคืนสุดท้ายของพวกเราแล้ว
จึ้งไหม
ซึ่งจะบอกว่ามันจึ้งมาก อยากพาทุกคนไปดูห้องทีละ step กับพวกเรา ไปเลยไหม ไป อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่วิลล่า Skye Beach ที่เกาะสมุย ห้องแรกที่เราจะเจอก็คือห้องที่หนึ่ง นี่จ้ะ ที่นอน ตรงนี้ ตู้เสื้อผ้า เออมี slipper ให้ อ่ามี กระเป๋า ไหนเปิดไฟห้องน้ำสิ นี่อันนี้คือห้องแรก
หลบหลุดเฟรมไปหน่อยดิ
นี่แล้วก็เป็นห้องสุขา อืมมีกล่องลี้ลับ ดูสิแทนแทนแทน ไดร์เป่าผมแล้วก็เครื่องอุปกรณ์ ทำฟัน ถังขยะใหญ่มาก แต่ก็ได้ อ่ะ
อุปกรณ์อะไรนะทำฟัน
หมายถึงว่าอุปกรณ์
คือสามารถอุดฟันกรอฟันขูดหินปูนได้ในนี้เหรอ
ขุดหินปูน ไม่พวกเอ่อพวกแปรงสีฟันยาสีฟัน
อ๋อ
cotton bud อะไรพวกนั้น
เริ่มพูดไม่ถูกเลย
<laughs> พอจบห้องนี้อีกห้องหนึ่งที่เราจะนำเสนอเลยก็คือเป็นห้อง ชมภาพยนตร์ นี่จ้า ชมภาพยนตร์ เราสามารถที่จะดูหนังดู Netflix
เฮ้ยเขาให้มันเปิดไฟเยอะ
YouTube ได้หมดเลยนี่จะไฟประมาณนี้
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ไงมันจะไม่สว่าง
มันปังมากใช่ อันนี้ก็คือจะเป็นม่านปิด นี่คิดว่าฟังก์ชันของห้องที่หนึ่งกับห้องที่สามจะคล้ายๆกัน ก็คือจะมีเตียงแล้วก็มีห้องน้ำแยกซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็มีกล่องแดงให้
อ๋อก็คือห้องนอน
แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือห้องนี้จะได้วิวทะเล ที่เดินออกไป อืมอ่ะเราไปดูห้องส่วนรวมว่าเขามีอะไรให้เราบ้าง นี่อันนี้คือจะเป็นห้องส่วนรวมที่มีทีวี มีโซนนั่งเล่น และโซน ทำกับข้าว จะบอกว่าที่นี่เขามีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ ตะหลิว ช้อนส้อม หรือแม้กระทั่งในตัวของ หม้อ กระทะ
เตาแต๊ะ
ต่างๆอืมแล้วก็มีเตาแก๊ส มีเครื่องดูด
เตาอบ
อืมแล้วก็มีเตาอบ ซึ่งสามารถไมโครเวฟได้ด้วยนะ เป็นสองฟังก์ชัน แล้วก็พวกจาน พวกกระติกน้ำไม่ต้องเป็นห่วงก็คือมีให้พร้อม แล้วก็อ่างล้าง นี่ แล้วก็มีถังขยะให้ สะดวกสบาย แล้วก็ที่นี่ก็คือมีตู้เย็นสองฝั่ง คือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นริมสุด อือฮึพอจบจากโซนนี้ เราก็จะแผ่นกล้อง อันนี้คือโต๊ะกินข้าว ไป เราก็จะเจอทาแดน ทาแดน ก็คือสระว่ายน้ำเป็นพูลวิลล่า <laughs> ที่ความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เมตร แต่ความสวยของมันก็คือ ห้องนี้สามารถที่จะเดินลงไปที่บีชได้เลย ปังไม่ปัง แล้วแต่จะโปรด สวยมาก สวยมาก อันนี้คือวิวที่มองย้อนกลับไป แล้วคืนนี้เราก็จะมีปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆ ก็คือเราจะทำอาหารกินกันนั่นเอง โอเค คุ้ม ราคาก็คุ้ม ห้องที่ได้ก็คือคุ้มสุด
ที่เพิ่งทำจนเสร็จ เอาแบบพอสมควรนะหมี
อาหารที่เราทำกันตั้งแต่เย็น ออกไปซื้อของสี่โมงครึ่ง ได้กินอีกทีตอนนี้กี่โมงได้
แต่มันจะกินได้กินได้
สองทุ่มครึ่ง <laughs> โอ้ยแต่คุ้มอยู่ดูสิ ปลา ถั่วพู
ส่วนกุ้ง
something
อะไรนะ
อันนี้กุ้งกุ้งอบกะทิ
อ
กุ้งอบต้มืข่า
ม
แต่ว่าไม่เผ็ดนะ ขออนุญาตตักปลา
อ่า
ตักปลา
แต่สิ่งที่ดูจึ้งกว่าก็คือชุดในแต่ละคนในการที่มานั่งร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน
เดี๋ยวกิน
เป็นนางเสือป่า <laughs> โอ้ยนี่เพื่อนยีน
นี่มา
อ่ะ อยากเห็นชุดฉันหรือเปล่า
ไม่ยาก
<laughs>
เฮ้ยชุดฉันหรือเปล่า โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออ
จุ้ยอยู่ใกล้ตักเองนะเนี่ย
เอา
เออ
กลายเป็นกุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือดาว
กึ่งลายเจดาวอยู่คนดูอ้วก
ตุ้มโยนมาดิมา
โอเค เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันแล้วจ้า
ตุ่มมันไม่หวานนะพอกินเข้าไปแล้ว
ทานข้าวไม่ลง
อะไรไหน
ใครที่ทานข้าวอยู่ก็ขอให้ทานข้าวอร่อย
ขอโทษ
นี่เขาเป็นพ่อครัว อืม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
มาจากอันนี้เลยเมืองป่าเออเออหัวป่าไหม
แม่ครัวหัวไข
หัวไข่่ แม่ครัวหัวไข่
เลยคิดถูก แล้วฉันก็คิดถูกหนูพูดผิดตรงไหนหนูพูดผิดตรงไหนหนูคิดถูก
มอ ตื่นเช้ามาคือบ่นเลย
ก็ตื่นเช้าสุดแล้วก็
แล้วบ้าง
ทำข้าวกิน
เออ
กินอันนี้ก่อน
อีดอกกลางคืนไม่รู้จักนอน
อยากให้กินอันนี้ก่อนเมื่อคืนนอนตีสองดูการ์ตูน
Morning ทุกคน
ไม่
นี่อาหารชามเช้า
ไม่ใช่นะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อคืนเรานอนเมื่อคืนหนูกลับกันกี่โมงตีสองครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีสองล่ะ
เกือบตีสองอ่ะเกือบไม่เกือบตีสอง
ตีสองกว่า
แล้วอีตูมไปตั้งแต่กี่โมงเที่ยงคืน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน K O B by the Beach
Full of bread
King of Bread
หยุดพูดก่อนตอนกิน
อืมก็เป็นร้านที่
เรื่องกินแต่ละคนมีมารยาทแล้ว
ชิลๆอยู่ริมทะเลก็สามารถที่จะเห็นวิวทะเลได้
เอานี้ลองไหม
แล้วก็นี่เราก็สั่งไอ้ส่วนของ
ยีนเอาเนี้ยเอากระเช้าอะ มาลอง
เอ่อขนมปังมาเค้กด้วย
แล้วให้ลูกสาวหรือยัง
ซีซ่าสลัดแล้วก็ในส่วนของสปาเกตตี้ครีมเพสโต้ จะบอกว่าเมนูนี้คือดีมากไม่รู้ดิ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ฉันเอามาราดเดี๋ยวฉันจะไปไว้ตรงกลางให้
ชอบ ชอบ ชอบเป็นคนที่ชอบแบบกินชาเขียวแล้วก็ชอบกินเปรี้ยวด้วยแล้วพอมันมา combine กันเนี่ย
จะหันไปถามว่าใครบอก
พูดอะไร
ก็รู้สึกว่าเออมันดีอะมัทฉะ honey lemon
โอเคเลย
ไงบ้างเพื่อน
ช้อนเหรอ
อ่าอร่อยไหมช้อน
โอ้ยแก
ค่อนข้างจืด
อนาระยะมาก
อืม
อ
อืืม
ม
เอาใหม่เลย
อันนี้เป็นสายโซเชียลก็คือต้องอัพ
แม่ แม่โรยชีสดิเอาชีสโรยสิ
เอาเอาแบบเวอร์ชันไหน
ให้ทั่วโต๊ะเอาเอาในในนี้
ทั่วโต๊ะ
อุ้ยให้มันเข้าจังหวะดิ
อืม อันนี้คือช็อกโกแลตชีสเค้กปะ
แต่ยังไม่รู้ว่า
ใช่นุ่ม
อืม อาจจะเออแล้วก็อะไรจ้า
พูดก่อนว่าอร่อยไหม
เมื่อก่อนชีสดังมากเลยนะ
อืมนุ่มมาก
ไกลมาก
นี่มันคือตัวนี้ ปังปังปัง
ดูกัน
เนี่ยลองชิมซิสปาเกต
กระเก็ตเก็ต
ใกล้ไปนิดนึง
อ่ะเหรอ
จะเห็น texture
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย
จริง
อืม
อุ้ยนี้อร่อยนี้อร่อยด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราต้องชิมแล้วล่ะเราขอตัวไปกินแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ร้าน Elephant
เอา
เอา
เอาแทนกู
ชื่อร้านใช่ชื่อร้านชื่อร้านว่า Elephant จริงๆแต่จำไม่ได้ว่าชื่อร้านว่า Elephant อะไร ซึ่งจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะมานั่งชิล เพราะว่าร้านก็คือจะอยู่ริมชายหาดอีกแล้ว
ริมเล
ริมเล
มาหมุยก็อยู่ริมชายหาด
ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพ ก็เลยจัดค็อกเทลไปคนละหนึ่ง
งงมากพอได้ พอได้ยินพอจุ้ยได้ยินว่าค็อกเทลหนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็คือ เลิกลากแล้วรู้สึกแบบเป็นกังวลใจว่าเอาดีไหมหรือเอาหรือไม่เอาดีแต่คือเอาอะหกสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ว้ายแปดสิบ เฮ้ยคือแบบว่าใจจะต้องสั่นนะพอได้ยินแค่หนึ่งแถมหนึ่งคาดการตลาดมาก
อืม ใช่หนึ่ง เพราะว่าเป็น Happy Hour เป็นอีกหนึ่งชั่วโมงที่เราจะมีความสุขไงในความหมายนั้น เออ มาแล้ว อันนี้เป็นเมนูขนมหวานอินทผลัม นี่ นี่จะเป็นค็อกเทลที่เราสั่ง นี่ของอันนี้ของหมี อ่า ถ่ายรูปกันเลย
ถ่ายรูปก่อน
เราก็อยู่ที่สนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะกลับ กรุงเทพ ก็ถือว่าทริปณสมุยที่มาคราวนี้ก็ถือว่า happy นะ เพราะว่าเรามาเราไม่เจอฝนเลยเนาะ
ใช่
เราจะมาไม่เจอฝนเลย
แก้มือ
แก้มือใช่ เมื่อสองปีที่แล้ว แต่จริงกูก็มาเมื่อปีที่แล้วแหละ
เออ
ก็ถือว่า โอเคอยู่เจอฝนบ้างอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือเรามีกิจกรรมที่มันหลากหลายมาก แล้วก็เรามีร้านค็อกเทลคือไปไหนก็คือกินแต่ค็อกเทลอย่างเดียวเลย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อสงสัยหรือคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะหรืออยากให้จุ้ยกับเพื่อนจุ้ยคนไหนไปเที่ยวที่ไหนอีกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เนาะโอเคงั้นขอปิดคลิปที่นี่เลยแล้วกันไปละบาย
ไปจ้า